เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีตรีนุชยืนยัน ยี่สิบสาม เมษายนชัดเจนเลื่อนสอบเข้าม หนึ่ง และม สี่ รอสบคเคาะขณะเรียนออนไลน์มีหลายรูปแบบสั่งการประเมินความพร้อมแล้ว เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีรัฐมนตรีพิพัฒน์เผยโควิด สิบเก้า กระทบท่องเที่ยวหนักยืนยันหนึ่งกรกฎาคมรับนักท่องเที่ยวต่างชาติบินภูเก็ตขณะคลังดูเยียวยาส่วนตัวสุขภาพดีให้เจ้าหน้าที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ work from home เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีชินวรรับสามพรรคยังไม่คุยข้อสรุปร่างแก้รัฐธรรมนูญติดข้อจำกัดโควิดรอเปิดสมัยประชุมนัดกันอีกครั้งยืนยันยึดหลักการเดิม ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคเหนือร้อนจัดภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครร้อนมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนภาคใต้ฝนตกหนัก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup